ตัวนี้คือระบบประปาหมู่บ้านนะครับ สังเกตนะครับน้ำที่ลงมา ตรงนี้ยังไม่มีระบบกรองนะครับตัวนี้กรองสองตัว ดูสภาพน้ำนะครับอันนี้คือน้ำที่เราสูบขึ้นมานะครับตอนนี้ ใสๆยางนะครับสูบขึ้นมา เข้าระบบกรองเรานะครับ อันนี้คือน้ำที่เข้าฝั่งกรองนะครับ อันนี้คือน้ำฝั่งที่กรองแล้วนะครับผม จะดูสังเกตน้ำนะครับ ที่ไหลออกมา ภาพน้ำที่ได้นะครับผม น้องชาดูหน่อยครับ ด้วยความใสนะครับ เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรก็จะหายไปใน ในขั้นตอนการกรองขั้นตอนเดียวนะครับผม อันนี้คือรถโมบายนะครับที่มาทำการกรองให้ชาวบ้านดูนะครับว่าของเราแก้ปัญหาน้ำสนิมเหล็กได้อย่างไรนะครับผม ดูครับสภาพน้ำ สวัสดีครับตอนนี้ก็ เป็นวันที่สองการติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบกรองตัวเดิมก่อนนะครับที่ ชาวบ้านใช้กันอยู่นะครับ และตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นระบบกรองแบบใหม่นะครับเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านห้วยการ ตำบลห้วยไม้ อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับผมอันนี้คือระบบกรองเดิมของหมู่บ้านนะครับที่เห็นไกลๆนั่นคือหอส่งน้ำเดิมนะครับผม แล้วปูนตัวนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่นะครับ ถังปูนนะครับตอนนี้มีกันอยู่สอง สี่ หก ประมาณเก้าลูกนะครับ อันนี้คือที่เก็บน้ำดิบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว แสงย้อนแสงนิดนึง จะเห็นระบบกรองข้างบนนะครับแล้วตัวนี้คือระบบกรองช้า นะครับ ก็มีกรองสองใบนี้นะครับ แล้วก็น้ำก็จะมาลงมาที่ อ่าตรงนี้คือถังพักน้ำเดิมนะครับ อันนี้ก็ผู้ช่วยมาดูน้ำก่อน เดี๋ยวเราให้ดูภาพน้ำนะครับ อันนี้คือสภาพน้ำที่ผ่านการกรองแล้วเรามาเก็บในนี้นะฮะ ก็ น้ำจะค่อนข้างที่มีสนิมเหล็กอยู่นะครับแล้วก็ไม่สามารถ นำไปใช้ในการ อุปโภคได้นะครับ ตรงนี้คือกรองตัวใหม่ที่เราทำการติดตั้งอยู่นะครับ ตัวนี้ เป็นกรองที่สามารถล้างย้อนอัตโนมัตินะครับแล้วกำจัดสนิมเหล็กได้ในตัว คือพูดง่ายๆคือคือขั้นตอนเดียวนะครับ ก็คือจากทั้งหมดเนี่ย แทงเก็บน้ำเก้าใบนะครับและเครื่องกรองน้ำอีกสองตัวเนี่ย เราให้มาอยู่ในตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เรากำลังติดตั้งอยู่ วันนี้คาดว่าน่าจะได้ใช้น้ำสะอาดแล้วครับผม จากตรงนี้นะครับ ก็จะเก็บ เก็บในถังพักใต้ดินตรงนี้ แล้วเราจะส่งขึ้นหอสูงนะครับ อันนี้คือหอสูงใหม่ของ ของหมู่บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันอีกทีครับวันนี้ว่าจะจะส่งน้ำขึ้นได้หรือยังนะครับ อันนี้คือสภาพน้ำนะครับ ที่อยู่ในแท้ง เราก็ทำการล้างแท้งก่อนที่เก็บน้ำสะอาดนะครับ ตอนนี้ทำการทำความสะอาดแท้งเก็บน้ำ ให้ดูสภาพน้ำก่อนนะครับ นี่คือสภาพน้ำที่ผ่านการกรองแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแก้ไข ระบบให้ชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สามของการติดตั้ง เครื่องกรองน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนนะครับ น้ำที่กรองไว้เมื่อวานนะฮะ จากระบบกรองตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือสภาพน้ำนะครับที่กรองไว้เมื่อวาน ให้ดูนะครับอันนี้คือเพิ่งตักขึ้นมาสดๆเลยนะครับจากจากนี้ พอดีน้ำที่นี่เขาดูดไปใช้แล้วมันจะลึกนิดนึงก็เลยต้อง อลงไปตัก ขึ้นมาให้ดูนะครับผม น้ำตัวนี้นะครับยังมาจากแท้งเลยนะครับผม ความใสได้ประมาณนี้เลยนะครับ